ม่วนกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับสองผลงานเพลงที่ผ่านมาลูกทีมจากเพชรสีแดงแล้วก็เพชรสีน้ำเงินนี่ตั้งใจแสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่ไม่ทำให้โค้ชของพวกเขาผิดหวังเลยจริงๆช่วงนี้ก็ถึงเวลาของรุ่นใหญ่มาปล่อยของครับแม่รำไพแสงทองกับบทเพลงเบอร์โทรเจ้าชูจะทำให้ผลคะแนนเอ็นเอียงมาทางเพชรสีเหลืองได้หรือไม่เชิญรับชมกันได้เลยครับ
เอาละครับอย่าฟ้าวลุกไปไสครับพ่อแม่พี่น้องโซ่สุดท้ายแล้วนะครับผมบอเบิงบอได้นะครับกำนันโนดเพิ่นสั่งมาว่าโซ่นี่ต้องเบิงสุคนนะครับห้ามลุกไปไปเด้อพี่น้องเด้อคว้ากับสาว สองพัน ปีครับแม่ลำไพแสงทอง
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเอาบัดเทือติดกับบ่รับบัดเทือไปไม่ผัดบ่ว่างซ้ำสายก็ดีโอ้ยล่มเสียเถอะวะ
เออเออแม่แม่ลำไพครับ
จ้าจ้า
แม่ลำไพพร้อมไปครับผม
พร้อมแล้วล่ะมาเลยมิวสิกอารมณ์เสียแห้งแห้งอย่าบอกใครเด้อเบอร์โทรอายรับเฉพาะคนรู้ใจเป็นคำอายที่บอนต่อจังแม่นหลับคักน้อเปิดมือถือไปกับพ่อเบอร์โทรอายใจสู่คนสาวโทรหาอยู่จนจนสาวโทรหาอยู่จนจนทำเป็นบ่ว่างานหลายที่แท้เบอร์โทรมันหลายใจต่อเถื่อใดบอกเคยวางไอแจกเบอร์โทรปานว่าสองป่าป่าแล้วยังมาซิมเอาว่าที่ผ่านมาบ่เคยบอกใครนอกจากเรื่องงานเพื่อนสนิทและญาติชิดใกล้ที่หูเบอ อาย มีน้องคนเดียวเท่านั้น ดีใจจนสั่นลงว่าตัวสำคัญกว่าเพิ่น น้องโตกะเดินกับคำอวดโอแหลกเบอร์โทรกัน ปัดหูเมื่อคิงเบอร์โทรไอแจกไปบ่อันคนหูตัวบาน พอป่านเบอร์หนึ่งเก้า หนึ่ง โอ้ยเดชายจังแม่นซึ่งบรรหูความจริงแล้วน้องใจดีมันใส่วิธีเอาเบอร์และอ้างหาทางต่อยผู้สาวย่างไปเว้าความรอไปโชว์ย่างไปเว้าความรอไปโชว์แลกบ่โทษกับสาวบ่เทือเหงาได้โทรอ่อน สาวน้อยสาวพรสาวอันก็มีเบอร์อายสาวอนามัยสาวอบตละสาวคู่หมู่นั้น แม่เมื่อติดเครื่องมือนี้คืนดีก็กดโทรอวดกันผู้สาวเหล่านั้นโทรตามกันมือละลายเชื่อ ก่อนน้องลงเสือก็กลายเป็นเหยื่อคือกัน แลกเบอร์มาปั่นแต่โทรหาติดยาก็เหลือ โทรหาน้ำน้ำสิได้เว้าน้ำอยู่ดอกจากเทือสาวอื่นคุยเพื่อแทบบ่เหลือเวลาให้ เรา โอ้ยเดชายมือถือเจ้าแลกเบอร์โทรสาวไปแล้วจากบอนเล่นละครกับไผแน่อายบรรยายได้บ่นอใส่เบอร์ล่อหากไปต่อโทรติดใส่เบอร์ล่อหากไปต่อโทรติดคันต่อไปน้องเข็ดเบิ่งเขาก็พอหู เบอร์โทรเจ้าชื่อชอบอยู่กับสาวงามงามก็ต้องมาอำถ้าน้องเป็นคนเดียวที่ได้ ขนาดเพื่อนน้องเขาก็ยังลอยมีเบอร์อายหลักฐานมัดใจ อย่าได้ตัวให้คิดต่อ โอ้ยเรนอหลายกระดอนักอยากสิขอส่งขึ้นเบอร์บีล้างมือตือว่าขอเมมโมรีมันจิหน่วยตาไว้เมื่อหน้ายามไปบ่มีภัยไว้เมื่อหน้ายามไปบ่มีภัยจังเป็นเสียไรใจจังสิขอละเบอร์อาย จังสิขอ ละเบอร์อาย
ครับผมแม่ลำไพนะ นะครับปรบมือหน่อยจ้า
อิ่ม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 ้
โอ เอาขอบคุณน้องๆแดนเซอร์ด้วยนะครับเอาน่ารักมากๆเป็นอย่างไรบ้างครับคุณแม่กับโชว์นี้
โอ้ ยังหอบอยู่ค่ะ
โอ้เหนื่อยเหมือนกันใช่ไหม
แบบนึงค่ะค่ะ
โอ้
ค่ะ ตื่นเต้นแห้ง
มั่นใจ มั่นใจขึ้นกว่าเพลงแรกไหมที่เรา
ค่ะเพลงนี้มั่นใจอยู่ค่ะ
อืมสบายเลย
ค่ะ
นะ
สุดยอดสุดยอด
โอ้ลูกๆชอบกันเลย นะครับผมไม่ตื่นเต้นแล้ว สบตากรรมการบ้างไหมครับ
ติ้งเลยค่ะทั้งหัวใจ ให้เธอคนเดียว
นี่ แล้วถ้ามีชายคนหนึ่งเขาอยากจะมอบดอกไม้คุณแม่จะพอรับไหวไหมฮะ
เต็มใจเลยค่ะหัวใจสีห้องมอบให้อาจารย์โนตผู้เดียวแล้วค่ะ
เออ
เสาหินแปดศอกตอกเป็นหลัก
อืม
ไปมาผลักบ่อยเข้าเสายังไหว
อืม
ถ้าคนเราสนิทกันทุกวันไป
อืม
แล้วหรือจะไม่เผลอรักเข้าสักวัน
อืม
น้ำหยดลงหินหินยังกร่อน
นะ
แม้จะกร่อนแต่หินก็คือหิน
อืม
เพราะหินนั้นหินนั้นมาจากดิน
อ่า
นั่นคือหินนั่นคือหินนั่นหินไง
อ่า เราได้อะไรจากกลอนนี้ฮะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ปีกว่า
เออ
เออ
ไม่ได้พบศบตาภาประสาน
นั่น
ไผ่สีทอง ไผ่สีทอง
อ้าว
เล่นแทบตายไผ่สีทองเอาไปกิน
อ่ะเชิญไผ่สีทองเลยครับเป็นไงฮะโชว์นี้ครับ
แบบอันนี้คือหมอลำแท้ๆแบบหมอลำสุดๆสุดยอดสุดกระติ่งดิ่งหูดิ่งหางไปเลยอ่ะ ร้องได้ดีมาก
ครับ
เพราะชอบ ชอบครับผมชอบชอบชอบ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับผม อโนตครับ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าร้องสุดคำนะครับ โอ้โหมัน เมื่อกี้ผมยังหันไปมองกับมนต์สิทธิ์มนต์สิทธิ์บอกชอบจัง หัวใจผมก็จริงๆนะหัวใจผมลำเอียงทางแม่ลำไพอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าความลำเอียงของผมผมว่าลำเอียงไปในสิ่งที่ถูกต้องนะ เสน่ห์ครับลำไพจ๋ามันเสน่ห์จริงๆเสน่ห์ในการร้อง เสน่ห์วิธีการนำเสนอ ผมไม่รู้จะพูดคำว่าอะไรดี นอกจากขอมอบดอกไม้ในสวนให้กับเธอจ้ะ
ค่ะขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะครูขอบคุณค่ะ
คุณแม่ลำไพจะรับไหมฮะจะรับดอกไม้ก่อนไหมครับ
บอยบอยบอยมา
เดินลำบากอ่ะเดี๋ยว
ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้จากพ่อโน้ต
อืม
ให้คนโปรดแม่รำไพคนสวย
อืม
ถึงพ่อโน้ตฐานะไม่ร่ำรวย
อืม
อยากชวนแม่คนสวยกินข้าวต้มไหม
ค่ะขอบคุณขอบคุณครูมากๆค่ะขอบคุณหลายๆค่ะครูขอบคุณค่ะ
ไผ่สีทอง
โอ้ไผ่สีทอง
แม่สุจ้ะ
โอ้โหแม่สุดจริงๆเนาะ
ขอบคุณค่ะครู
ปล่อยเสียงแบบเต็มแบบไม่เคยกักเลยแบบอัดแบบเต็มมากๆเลยจริงๆวันนี้ทั้งสามโชว์เลยนะสุดคนละแบบชอบชอบทุกโชว์เลยค่ะบอกตรงนะคะตอนนี้กำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะเลือกโชว์ไหนเท่านั้นเองแต่สุดสุดจริงๆค่ะทั้งสามคน
ขอบคุณค่ะครู
ครูครับ
สิ่งที่ผมชอบอย่างแรกก็คือเสียงนี้วิธีการนี้คือแบบหมอลำแท้ๆเลย คนบ้านเฮานี่ล่ำล่ำทุกคืน ลำทุกคืนลำจนเสียงได้ที่ได้ที่ขนาดไหน ขนาดเวลาพูดนี่เสียงลมยังมาก่อนเสียง อย่างที่แม่ลำไพพูดเนี่ย ทุกครั้งที่แกพูดนี่เราจะได้ยินเสียงลมซอดออกมาก่อน <laughs> แล้วมันเป็นเสน่ห์มากนะครับและเวลาเอามาใช้ก็ใส่สุด เต็มอิ่มมาก วันนี้ กับเบอร์โทรเจ้าชู้เวอร์ชั่นของแม่ลำไพนี่ เด่นด้านพลังเด่นด้านความสนุกและก็ยี่ห้อที่มันเป็นกลิ่นไอของความเป็นหมอลำแต่ถ้าจะมีจุดอ่อนก็เป็นเรื่องของเนื้อไม่ค่อยแน่น มันจะมีคำบางคำที่มันสลับที่กันอยู่หลายๆจุด แต่ถามว่าถือสาไหม ไม่ถือสา
เออมันต้องอย่างนั้น
ไม่ถือสาเพราะว่ารสชาติมันได้ นะครับรสชาติมันได้ วันนี้กับสามโชว์ในแบบโจทย์ลำซิ่งนี่ กรรมการหนักใจครับสูสีมากครับ
โอ
ขอบคุณค่ะค้รู
นะ คุณครูเอ่ยปากถึงกับหนักใจนะครับอ่ะตัวแทนครับโค้ชตั๊กครับเพชรสีเหลืองครับผลงานของลูกทีมคนนี้ครับน้องรำไพแสงทอง
ภูมิภูมิใจภูมิใจมากๆเลยวันนี้แบบว่า มันแบบว่าออร่าแบบเปล่งประกายมากๆเลย พี่ลำไพนี่นะต้องต้องบอกว่าน้องลำไพสิ เกิดคือคำว่า born to be เนี่ย
อืม
คือเหมาะกับพี่ลำไพที่สุดเลยนะเกิดมาเพื่อเป็นราชินีหมอลำถ้าเกิดให้ตั๊กเปรียบโชว์ในวันนี้นะของแต่ละคนเลยนะตั๊กชอบทุกโชว์ฮะบอกได้เลยนะครับชอบโชว์ถ้าจะเปรียบเลยนะให้เห็นภาพ ทีมสีแดงเนี่ย ก็เหมือนระเบิด ซี โฟร์ ทีมสีน้ำเงินเนี่ยก็เหมือนระเบิดตอร์ปิโด
โอ้
มาทีมสีเหลืองเนี่ยก็คือ ระเบิดปรมาณูนิวเคลียร์เลยนะครับมันคืออย่างนี้
อื มบึ้มใหญ่
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมอ่ะน้องๆจ้ะพี่นุ้ยพี่นุ้ย
สุดยอดจริงๆนะคะวันนี้แบบว่า ถึงแม้ว่าแม่จะตื่นเต้นแต่แม่เก็บอาการได้ดีมากนะคะพออยู่ตรงนั้นเหมือนพอแม่ขึ้นแท่นตรงนี้ปุ๊บหายเลยนะคะเหมือนแม่แบบปล่อยเต็มที่เลยวันนี้หนูกับบิวแบบภูมิใจแล้วก็รู้สึก ประทับใจมากทั้งสามโชว์เลยนะคะจริงๆวันนี้มันเหมือนเรามาดูคอนเสิร์ตหมอลำจริงๆเลยนะคุณเนาะ
ขอขออนุญาตนิดนึงนะคะ
เออ
เห็นได้ข่าวว่าแม่จะ
จ้ะน้องบิว
กลับไปเดินสาย
ใจแม่ใจแม่อยากไป
อ่า
ล่ำเรื่องต่อก่อนค่ะ
แต่อนุชไม่ให้ไปเหรอคะ
ค่ะ
แต่แม่ก็มีประจำวงอยู่ค่ะคือ
อ๋
อ๋อ
ทองคำอีสานศิลป์ค่ะ
อ อ๋
อ่า
แต่คือตอนนี้คือ
อ
หยุดแล้วค่ะ
อ๋อหยุดแล้วตอนนี้
เพราะฉะนั้นอยากให้แม่มีโอกาสกลับไปทำความฝันของตัวเองสักครั้ง
ใช
นะคะจะได้กลับมามีชีวิตชีวาเหมือนเดิมแล้วก็ถือว่าได้เป็นบุญหูให้ให้พี่น้องชาวอีสานทั่วประเทศด้วยได้ฟังแม่กลับไปรำกลอนนะคะ
่ ใช่ค่ะ
ครับผม พี่เอกราชครับ
พี่เป้าสายันสัญญาเวลาเขาร้องเพลงเสียงพุ่งแหลมแหบมหาเสน่ห์ แม่เหมือนพี่เป้าเลยแต่แม่เป็นหมอรำเท่านั้นเองเหมือนเปิดวอลลุ่มแบบดังมากเสียงเสียงกรแม่มานี่โอ้โหขนลุกเลยคุยกับตั๊กสองคนว่านี่คือราชินี
ขอบคุณค่ะ
คุยตอนไหน
หมอลำ คุยตอนเต้นเนี่ย
ไม่ทันฟังกันนะสิฮะ
ครับแต่เขาไม่ฟังเขากำลังได้อารมณ์เต้นนะครับแต่ผมแบบผมฟังแล้วแบบนี่คือราชินีหมอลำจริงๆครับ
อ๋อ อ๋อ
พลังเนาะ
พลังแหบแหลมครบเลยครับแม่สุดยอดครับ
ครับผ
ขอบคุณค่ะ
ม โอ้โหเป็นไงคุณแม่ภาพรวมดูดีนะลูกๆหลานๆเขาก็เชียร์นะดีใจไหมคะคุณแม่
ดีใจหลายค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณหลายๆค่ะทุกคอมเมนต์ที่ รู้สึกว่า ประทับใจแห้งๆค่ะ
ครับผมนะฮะครบทั้งสามท่านเรียบร้อยแล้วในโจทย์นี้นะครับ
โอ้โหสมกับเป็นคุณแม่จริงๆเลยครับด้วยน้ำเสียงและก็ลูกคอระดับนี้พูดได้คำเดียวว่าไม่ธรรมดาถือว่าเป็นการแก้มือจากรอบที่แล้วได้ดีเกินคาดเลยเลยครับแม่รำไพ